น้องคนดี 17 ปีไม่เคยเจอหน้าพ่อ 14 ตุลาคม 2022 ไม่เคยเจอหน้าพ่อแท้ๆทุกคนเคยเห็น แวโซ หอบลูกย้ายอยู่ห้องเช่า ภูมิใจน้องคนดีเล่นละครช่วยแม่ปลดหนี้ เป็นคุณแม่คนเก่งสำหรับนักแสดงและอดีตนางแบบดังอย่างแวโซ ที่หลังจากชีวิตคู่ไม่ราบรื่น ต้องเลิกรากับสามีไป10 กว่าปีแล้วก็ต้องรับหน้าที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวน้องคนดีเพียงคนเดียว เรียกว่าเคยเป็นเรื่องวงการ เมื่อจู่ๆแวโซออกมาเปิดเผยความจริง ว่าตนเองได้มีลูกกับแฟนหนุ่ม แต่ดันเลิกกันก่อนที่เธอจะรู้ว่าตัวเองมี โดยหลังจากนั้นเธอก็ได้ไปบอกกับฝ่ายชาย ไม่ใช่คาดหวังว่าจะให้เขามารับผิดชอบ เพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องตอบปฏิเสธ ส่วนไม่รู้ว่าแท้จริงเธอมีลูกกับใคร และเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอดหลายปี ตอนนี้ลูกสาวคนเดียวอย่างน้องคนดี เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ก็ต้องบอกฝ่ายชายให้รับ ที่บอกนี่ไม่ใช่ว่าคาดหวังจะให้มารับผิดชอบ แต่ยังไงเราก็ต้องบอกเขาตามมารยาท อย่างน้อยน้องคนดีก็เป็นลูกของเขา แต่พอบอกว่ามีน้องนะ เขาบอกว่าแล้วจะให้ทำยังไงหรอ เขาบอกเขาแต่งงานไม่ได้ เขายังไม่มีความรับผิดชอบอะไร และไม่พร้อม จะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เราอยากจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเราก็โอเค งั้นจบ คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไง แต่เขาจะไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องกับลูก จบแล้วจบเลย ไม่ต้องมายุ่งกัน จริงๆ มันเป็นสิทธิ์ของน้องคนดี ตอนที่มีน้องเราจะไม่บอกพ่อเขาด้วยซ้ำ แต่เพื่อนบอกว่าเขาจะเป็นพ่อคนเขามีสิทธิ์จะรู้ ทีนี้น้องคนดีโตขึ้น ก็เป็นสิทธิ์ที่น้องคนดีจะเจอพ่อ แต่เขาจะเจอไม่เจอก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วแต่ เราเป็นคนไม่บังคับใครอยู่แล้วถ้าเจอก็คงบอกนี่ลูกเธอ นี่พ่อเธอ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ตอนคบกับเราไปไหนมาไหนด้วยกัน คนก็เห็น แต่หน้าเหมือนกันไง คนเลยไม่รู้ นึกว่าเป็นพี่น้องกัน เพราะเราไปเป็นกลุ่ม ด้านน้องคนดีได้ตอบไว้ว่า เขาใช้ชีวิตแบบนั้นของเขา เขามีความสุขกับการที่เขาอยู่แบบนั้น หนูก็โอเค หนูกับแม่มีความสุข ใช้ชีวิตของเราสองคน ตอนนี้แม่ก็เป็นทุกอย่างให้ครบอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของพ่อน้องคนดี แวโซเล่าว่า เขาก็ไม่ได้มีการส่งเสียอะไรเลย ก็อย่างที่ทราบกันว่า เมื่อตอนที่เธอมีลูกสาว ก็ได้เคลียร์ปัญหาทุกอย่างกับเขาแล้ว เมื่อจบก็คือจบ เพราะอนาคตของเธอเองกับลูกก็มี คือจะไม่อยู่อย่างเคว้งคว้าง และรอคอยอย่างมีความหวัง ในเมื่อเธอกับเขาไม่เกี่ยวกัน ก็จะไม่มีการยุ่งเกี่ยวกันอีก ซึ่งก็ทำให้ตนเองสบายใจ และรู้ว่าจะต้องดำเนินชีวิตไปแบบไหน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ชัดเจนดี